แม่งหลังกูตัวหนึ่ง
พันตัวนะ
เข้ามาเนี่ย สวย
ยิงอยู่ยิงอยู่อ๋อไม่ใช่นะวะ ยืนยิง
นั่นตัว
บนเนี้ย
ฝั่งหลังปุ่นตัว
ลงมา
ปุ่นตัว
อ่ะตายหนึ่งโดนตายไปหนึ่งชุบเพื่อนได้
ตัวโหดคนนั้นมาตายที่ตัว
มันเข้าไม่ได้อยู่อ่ะมันวนอยู่
เดี๋ยวผมชุบเพื่อนก่อน
แล้วนะตรงนี้แล้วนะ
โอเคโอเคโอเค ตายหนึ่ง เดี๋ยวตรงนู้นเดี๋ยวฝั่ง
ตักอยู่ ตรงนี้ตัวหนึ่งชิดพี่นก เราฝั่งตรงข้ามสองตัว เอาตัวนี้ก่อนได้ที่ลุมเลยเนี่ย แถวเนี้ย
ตายหนึ่งเอ้า
สัตว์ระเบิดตายหนึ่งดูระเบิด
มึงตายกะมันตายก็
มันตายหนึ่งมันตายหนึ่งเดี๋ยวตัวฝั่งซ้ายก่อซ้าย
บัสผมข้าม
ก่อซ้ายก่อซ้ายก่อซ้ายก่อ270นั่นเนาะ
โอเค
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เอาหมด
เข้าหัวเลยแซด ไปออกเลยออกเลย
ชุดขาวตัวอ้วนมีผู้หญิงตัวอ้วน โดนสปาร์ค อยู่ข้างนอกนอกรั้วเลย
เฮ้ยมีดไม่ทันไม่เห็นตัวว่ะเนียนชิบหาย
เอาเลย พี่เตรียมชุบเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มันไล่ผมอยู่เนี่ย
ใช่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 
แม่งสลับมือต่อยทีไม่ตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตลาดออกหน้าต่างตลาดหน้าต่างเนี่ยออกมา ระวังหัวโผล่ถอยมาหน่อยถอยมา
อยู่ไหนแล้วดิม โดน ตายสวย มาไปอีก เจ็บ เจ็บตาย เหลือกี่ตัว
สแกนตีวะ
เจอเหรอ
ได้ยินเสียงตี
โอเค เดี๋ยวผมรอดักครูตรงเนี้ยครูมันอยู่ตรงเนี้ย
แม่งไม่โดนหัววินฟิวเวนนะ
โอ้ไม่โดนเหมือนกัน อยู่ตัวเดียวปะ
เห็นตัวหนึ่ง
เรียบร้อยสวย
ทำไมมันบ่โดนเลยวะยิงแบบปึ้ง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 เข้าหน้าตัวเข้าหน้าหมดเลยอ่ะ บ่โดนเลยอ่ะ ไอ้ผู้ชายเจ็บนะ
มันลงมาแล้ว โดนลงมาแล้วโดนมาแล้วเฮ้ยหรือเปล่าวะ
โดนลายปุ๊บ
โอเครูดเลยรูดเลย
ตรงไหนนี่หา
ลงแล้วลงแล้ว เอาในบ้านแล้วนะ จะแล้วจะแล้วจะแล้วตัว โดดออกหน้าต่างไปเจ็บเจ็บเจ็บโดดออกหน้าต่างไปแล้ว
ตายอีกหนึ่ง
แจ็ค
ตายตายตาย ขาวแล้วขาวแล้วขาวแล้ว
ตาย
โอเคขาวละขาวแล้วขาวแล้ว
โอเคสวยสวย
ใช่ใช่ไอ้ตรงเนี้ย
สแกนสแกนหมดยัง โอ้ยระเบิดมาอีกแล้ว ระเบิดแล้วก็ระเบิด
โดนไปสองนัด
มาปล่อยโผล่มาแล้ว ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง รู้นะรู้นะจะเอา
หมดแล้วว่าดักใจผม
แมลงไปนี่แล้วไปนู่นแล้วแมลงไล่มันละผม reload ก่อน เนี่ยอยู่ตัวแมลงเนี่ย
ตายหนึ่ง
อยู่ตัวเดียวกระโดง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายตาย
แมลงแมลง
เห็นแล้วเห็นแล้วกำลังชาร์จ
สวย หมดปะหมดนะ
หมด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  ไม่เห็นต้องเข้าอ่ะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าเพื่อนมันตายไหมผมเห็นมันไหม้ไฟอยู่ผมยิงไปตัวหนึ่งไม่รู้โดนมันหรือซอมบี้
ที่บอกใจเย็นใครดันเข้าไปนู่นนะ
มันชุบมันชุบมันชุบหรือเปล่าวะ
อุ้ยเชี่ย
อุ้ยโอ้โห
มีปืนชาร์จป่ะ
มีแฟนนิ่ง
ไม่รู้ไอ้ดำแบ็คโค้ดเป็นอะไร
เสียงมันวิ่งอยู่ในบ้านหลังเนี้ยไม่ชัวร์นะ
แต่ตี้บอสอยู่ในเนี้ย
ดำมีเบลตี้ว่ะ
เอ้า
ใช่ในบ้านหลังนี้
ข้างนอกข้างนอกนอก ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ต้องมีผู้หญิงอีก
ตายตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ต้องมีผู้หญิงอีก
ผู้หญิงตีมัน วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
หรือว่ามันไม่ชุบไอ้ดำแล้ววะ
นี่นี่นี่ข้างหน้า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 
ตาย ในบ้าน
แต่ตัวข้างใน
ผมโดนลุมผมโดนลุม
ไม่ได้ใส่ลูกไม่ได้ใส่ลูกไม่ได้ใส่ลูก ขวาขวาขวาไอ้ซ้ายซ้ายซ้ายเออซ้ายอีกเออ
โดน
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ตายตาย ตายหมดตายหมด
โอเค